ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อปาน วัดมงคลทาวาส หรือวัดบางเหี้ย หรืออีกชื่อหนึ่งวัดคลองด่าน ท่านเป็นชาวคลองด่านโดยกำเนิด เกิดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม บิดาชื่อปื้ม มารดาชื่อตาล ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปี ที่สำนักวัดอรุณราชวราราม และอุปสมบทโดยมีพระศรีสักยมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านได้ศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานรวมถึงไสยศาสตร์ นอกจากนี้ท่านยังได้สนใจในกรรมฐานเป็นอย่างมาก ท่านได้รับการถ่ายทอดจากพระคณาจารย์หลายองค์จนเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะหลวงปู่แตง เจ้าวาดวัดอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี พระเกจิอาจารย์ผู้แก่กล้าด้านวิปัสสนาธุระ ไสยเวท และมนต์คาถาต่างๆ หลังจากนั้นท่านได้เดินทางกลับมาที่วัดมงคลทาวาส และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสในเวลาต่อมา เครื่องรางของขลังของหลวงพ่อปานที่นับว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยมของคนรุ่นเก่า คู่กับเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโลง ซึ่งมีกิตติศักดิ์เป็นที่เลื่องลือทั่วไปก็คือ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานนั้น ท่านจะแกะจากเขี้ยวเสือโคร่งแล้วลงเหล็กจานด้วยตัวเอง ปลุกเสกโดยใส่พระคาถาหัวใจเสือโคร่ง ลูกศิษย์ลูกหาได้ยินท่านท่องว่า พยัคโคพยัคคา สูญญา สันติ อิติ หัมหึมหึม ช่างที่แกะเสือเป็นศิษย์ของท่านด้วยกันทั้งหมดห้าคน แต่ละคนก็จะแกะไม่เหมือนกันสักทีเดียว และมีขนาดไม่ใหญ่มากนัก นั่งปากเม้มหุบสนิท ตากลม ขาหน้าทั้งสองใหญ่ เล็บจิกลงบนพื้น ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็จะมีช่างแกะคอย เวลาหลวงพ่อปานไปธุดงค์ก็จะให้ปลุกเสก ประการสำคัญให้ดูรอยจานใต้ฐาน ท่านมักจะจานเอง เป็นณขมวดที่เรียกกันว่ายันกอย่า และตัวลึลือ ลักษณะที่บ่งบอกเอกลักษณ์ในปัจจุบันก็คือ เสือหน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋า ยันกอย่า ซึ่งมีทั้งเสือหุบปากและเสืออ้าปาก เขี้ยวตองกวง มีทั้งแบบซีกและเต็มเขี้ยว เขี้ยวหนึ่ง อาจแบ่งทำได้ถึงห้าตัว ตัวเล็กๆเรียกเสือสาลิกา เป็นปลายเขี้ยว ส่วนใหญ่พบว่าเป็นซีก คนโบราณนิยมเลี้ยงไว้ในตลับสีผึ้งทาปาก ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีจารของท่าน หลวงพ่อปานท่านจะจารตัวอุ มีทั้งหางตั้งขึ้นและลง ที่ขาหน้าค่อนไปทางด้านบน และลงอักขระคล้ายเลขสามหรือเลขเจ็ดหยักๆ หางลากยาวหน่อย ตรงสีข้างส่วนใต้ฐาน ท่านจะจานยันกอย่า ถ้าเป็นเสือตัวใหญ่หน่อย ท่านจะลงยันกอย่าสองตัว ตรงข้ามกัน และลงตัวลึลือ พร้อมตัวอุนาโรม บางตัวมีรอยขีดสองเส้นขนานกัน ดูให้ดีจะเห็นเป็นเส้นลึกและคมชัด นอกจากนี้ต้องดูความเก่าของเขี้ยวให้เป็น คือต้องแห้งเป็นธรรมชาติ วรรณะเหลืองใส มีรอยหดเหี่ยวโบราณ เรียกว่าเสือขึ้นขน เห็นเป็นเส้นเล็กๆ อาจมีรอยแตกอ้า หากผ่านการใช้งานมาสีจะยิ่งเข้ม เสือหลวงพ่อปานนั้นมีพุทธคุณลือเรื่อง ทั้งเมตตามหานิยม โชคลาภ และมหาอำนาจ เมื่อครั้งมีการสร้างเขื่อนพระยาชยานุชิตที่คลองด่าน เพื่อกั้นกระแสน้ำทะเล เพื่อไม่ให้ท่วมเรือนสวนไร่นาชาวบ้าน แต่กรมชลประทานไม่สามารถก่อสร้างได้สำเร็จสักที เพราะกระแสน้ำแรงมาก และตีขึ้นมาตลอด หลวงพ่อปานเห็นแก่การขจัดความเดือดร้อนของผู้คน จึงทำการเสกเขี้ยวเสือขว้างลงไป ปรากฏว่ากระแสน้ำลดกำลังลงอย่างน่าอัศจรรย์ สามารถกั้นสร้างเขื่อนได้สำเร็จ เมื่อคราวรัชกาลรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปวางศิลาฤกษ์เขื่อน คนเก่าๆเล่ากันว่า หลวงพ่อปานนำเขี้ยวเสือใส่พานถวายห้าตัว แต่เณรที่ถือพานเกิดตกประมาททำตกน้ำไปหนึ่งตัว ท่านเลยให้เอาเนื้อหมูผูกเชือกหย่อนลงน้ำ บริกรรมพระคาถาจนเขี้ยวเสือติดชิ้นหมูขึ้นมาต่อหน้าพระพักตร์ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า พระองค์ทรงศรัทธาหลวงพ่อปานมาก โปรดเกล้าให้แต่งตั้งเป็นพระครูนิโรธสมาจารย์ และทรงเรียกเป็นส่วนพระองค์ว่าพระครูปาน มีปรากฏในพระราชหัตถเลขาว่า พระครูปานมาหาด้วย พระครูปานรูปนี้เป็นที่นิยมกันในทางวิปัสสนาและธุดงควัตร คุณวิเศษที่คนเลื่อมใสคือ ให้ลงตะกรุดได้ผูกข้อมือรดน้ำมนต์ที่นิยมกันมากนั่นคือ รูปเสือแกะด้วยเขี้ยวเสือ เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ฝีมือหยาบๆ ข่าวที่ล่ำลือกันว่า เสือนั้นเวลาจะปลุกเสกต้องใช้เนื้อหมู เสกเป่าไปอย่างไร เสือนั้นกระโดดลงไปยังเนื้อหมูได้ ตัวพระครูเองเห็นจะได้รับความลำบากเหน็ดเหนื่อยในการที่ใครๆกวนให้ลงนู่นลงนี่ เขาว่าบางทีหนีไปอยู่ป่าช้า ที่พระบาทก็หนีขึ้นไปอยู่เสียที่บนเขาโพลังกา คนก็ยังตามขึ้นไปกวนไม่เป็นอันหลับอันนอน แต่บริวารเห็นจะได้ผลประโยชน์ในการทำอะไรอะไรขาย มีแกะรูปเสือเป็นต้น ถ้าปกติราคาตัวละบาท เวลาแย่งชิงกันก็ขึ้นไปตัวละสามบาท ว่าหกบาทก็มี ได้รูปเสือนั้นแล้วจึงไปให้พระครูปานปลุกเสก สังเกตด้วยอัธยาศัยก็เป็นอย่างคนแก่ใจดี กิริยาเรียบร้อย อายุเจ็ดสิบปีแล้ว ยังไม่แก่มาก รูปร่างล่ำสันใหญ่โต เป็นคนพูดน้อย ปัจจุบันนั้นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานแห่งวัดมงคลทาวาสนี้ สนนราคากันตั้งแต่หลักแสนบาทจนถึงหลักล้านบาทเลยก็มี นับเป็นเครื่องรางของขลังอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ หลวงพ่อปานแห่งวัดมงคลทาวาสหรือพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ อาพาธเป็นฝีในคอ มรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ห้าสิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที และพระราชทานเพลิงศพวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้เจ้าพนักงานส่งหีบเพลิงไปพระราชทานเพลิงศพ และพระราชทานเงิน หนึ่งพัน สตางค์ ผ้าขาวพับ สองพับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่